4 เดือนผ่านไป ทางรัฐก็ไม่โอนมา ทั้งค่าปุ๋ยค่ายา ชาวไร่ชาวนาไม่พอ จะกิน
สวัสดีครับพี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับสวัสดีครับทักทายกันนะครับพี่น้อง ผมเชื่อว่าวันนี้เป็นวันที่พี่น้องมวลมหาประชาชนและคนไทยทั้งประเทศรอคอย คือวันที่ 31 เดือนมีนาคม และหลายคนอาจจะแปลกใจเอ๊ะคำว่ารอคอยรอคอยนี่หมายถึงอะไร วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ยิ่งลักษณ์จะต้องไปชี้แจงต่อปปช.ครับพี่น้องครับ เพราะก่อนหน้านี้ มีกระแสของคุณยิ่งลักษณ์พูดมาตลอด ยิ่งลักษณ์สื่อผ่านประชาชนเยอะมากจนประชาชนสับสน ยิ่งลักษณ์ต่อว่าปปช.ว่า ทำไมปปช.ทำโครงการของยิ่งลักษณ์ด้วยความเร่งรีบ ยิ่งลักษณ์บอกว่าเรียกร้องขอความเป็นธรรมจากปปช.ประกอบกับทีมงานของยิ่งลักษณ์เองหลายๆคนก็พยายามโจมตีว่าอำมาตย์อยู่เบื้องหลังปปช.ในการทำโครงการรับจำนำข้าว นอกจากนั้นแล้วยิ่งลักษณ์ยังต่อว่าว่า ทำไมดำเนินการคุณยิ่งลักษณ์แค่ใช้เวลา 21 วัน นอกจากนี้แล้วจะมีประเด็นบอกว่า พี่น้องที่รักทุกท่านครับ ยิ่งลักษณ์ยังพูดบอกว่าทำไมเอกสารที่เอาไปให้ยิ่งลักษณ์พิจารณาเนี่ยแค่ 49 หน้า ไปไปมามีการพูดถึงตัวเลขเอกสาร 280 หน้า ไปไปมาบอกว่าทำไมเวลาให้เวลาอ่านเอกสารแค่ 3 วัน นี่คือสิ่งที่ยิ่งลักษณ์เอะอะโวยวายมาตลอด พี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราต้องมาเคลียร์ประเด็นเรื่องข้าวกันว่า สาระสำคัญที่คุณยิ่งลักษณ์ ต้องชี้แจงต่อปปช.และชี้แจงต่อประชาชนมีแค่2เรื่อง ข้อที่1คุณยิ่งลักษณ์คุณปล่อยให้มีการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวหรือไม่ ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวหรือไม่ ถ้าคุณชี้แจงได้คุณหลุดคดีฮะ และข้อที่2โครงการรับจำนำข้าวมันโกงจริงหรือไม่ วันนี้ต้องเคลียร์กับพี่น้องทุกคนมีแค่2ประเด็นที่คุณยิ่งลักษณ์จะต้องชี้แจง มันโกงหรือเปล่า และข้อที่2คือปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตหรือไม่ ถ้าคุณยิ่งลักษณ์เคลียร์สิ่งเหล่านี้ได้ทุกอย่างจบคุณยิ่งลักษณ์หลุด แต่ถ้าคุณยิ่งลักษณ์เคลียร์สิ่งเหล่านี้ไม่ได้คุณยิ่งลักษณ์ต้องจบด้วยคุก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 ครับ ผมจำเป็นต้องมาคุยเรื่องนี้วันนี้เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ยิ่งลักษณ์บิดเบือนสังคมมาตลอด พยายามเรียกร้องความเห็นใจและเรียกร้องความเป็นธรรมจากสังคมโดยที่พี่น้องประชาชนไม่รู้เรื่อง มิหนำซ้ำพี่น้องครับวันนี้เราก็ลุ้นนะ ลุ้นกันตั้งแต่เช้าเอ๊ะยิ่งลักษณ์จะมาชี้แจงต่อปปช.หรือไม่ ผมคิดไว้3กรณีพี่น้อง 1สงสัยยิ่งลักษณ์อาจจะไม่มาชี้แจงด้วยตัวเอง อาจจะให้ทนายความมาเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้ายิ่งลักษณ์ถูกซักถามมากๆอาจจะตอบไม่ได้นี่คือทางออกข้อที่1หรือข้อที่2ยิ่งลักษณ์อาจจะมาชี้แจงด้วยตัวเองก็ได้ และข้อที่3คือยิ่งลักษณ์อาจจะไม่มาเลยพี่น้องเชื่อไหมครับแต่เดิมผมคิดว่ายิ่งลักษณ์เขาคงไม่มาเลย เพราะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ปปช.เคยชี้มูลนายบุญทรงเตริยาภิรมย์และคณะ15คนนะไอ้พวกนี้ไม่มาพี่น้อง ผมคาดเดาว่ายิ่งลักษณ์คงจะไม่มา แต่ปรากฏว่าคาดการผิดพี่น้อง วันนี้เวลาประมาณสักใกล้ๆบ่ายสามคุณยิ่งลักษณ์มาพร้อมวีลแชร์ครับพี่น้อง นั่งรถเข็นมาเพื่อจะมาชี้แจงต่อปปช. 30 นาทีแล้วกลับไม่ยอมพูดใดๆทั้งสิ้นสีหน้าเคร่งเครียดเพราะดูท่าทางแล้วไปไม่รอดแน่นอนพี่น้องครับ แต่สิ่งที่เราต้องตามคุณยิ่งลักษณ์และพรรคเพื่อไทยให้ทันพี่น้อง ถ้าพี่น้องจำได้ตอนสมัยตอนยุคคุณทักษิณเขาพยายามกล่าวหาว่าศาลสองมาตรฐาน ยุคนั้นนะพวกเราใจดีแล้วก็ปล่อยให้มันพูดไปศาลสองมาตรฐานศาลสองมาตรฐานพูดไปพูดมาคนเชื่อเลยพี่น้อง มาวันนี้ยิ่งลักษณ์มาฟอร์มเดิมเป๊ะเลย ยิ่งลักษณ์ไม่กล่าวหาปปช.สองมาตรฐานแต่ยิ่งลักษณ์กล่าวหาว่าปปช.ทำไมเร่งรีบ ทำไมปปช.ไม่ให้ความเป็นธรรมกับคุณยิ่งลักษณ์ เขาพยายามพูดอยู่เลยว่าทำไมเร่งรีบทำไมไม่ให้ความเป็นธรรมทำไมเร่งรีบทำไมไม่ให้ความเป็นธรรมทำไมใช้เวลาแค่21วัน ดังนั้นวันนี้เราต้องตามให้ทันนะพี่น้อง ประเด็นสำคัญอย่างที่ผมเรียนพี่น้องไปแล้วว่าคุณยิ่งลักษณ์คุณมีหน้าที่ตอบ2ประเด็น คุณโกงหรือเปล่าทีมงานคุณโกงหรือไม่ และข้อที่2คือคุณปล่อยปละละเลยให้มีการโกงหรือไม่ แต่วันนี้พวกนี้เจ้าเล่ห์พี่น้อง พวกนี้ไม่ได้ต่อสู้ในเชิงข้อเท็จจริง ถ้าพวกคุณไม่โกงคุณเอาหลักฐานมาดูสิว่าคุณไม่โกง คุณระบายข้าวไปแล้วคุณได้เงินมาเยอะคุณเพียงพอต่อการจ่ายชาวนาถ้าคุณไม่โกง และคุณยิ่งลักษณ์เองก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคุณยิ่งลักษณ์ดูมาตลอดกำกับมาตลอดสั่งการรัฐมนตรีมาตลอดอย่างเงี้ยถือว่าไม่ปล่อยปละละเลย แต่วันนี้พวกนี้เจ้าเล่ห์ครับพี่น้อง คำถามถามว่าเจ้าเล่ห์อย่างไร คนเหล่านี้ไม่เคยต่อสู้ในข้อเท็จจริง มีแต่การกล่าวหาว่าปปช.ไม่ได้ให้ความเป็นธรรมปปช.เร่งรีบปปช.ไม่ให้ความเป็นธรรมปปช.เร่งรีบวันนี้พวกเราจึงต้องมีหน้าที่ในการชี้แจง ให้กับพี่น้อยเห็นภาพว่าพวกนี้ไม่ได้ต่อสู้ในข้อเท็จจริงแต่พวกนี้ใช้อาศัยวิธีการเจ้าเล่ห์บอกยิ่งลักษณ์และพรรคเพื่อไทยเลยว่าวันนี้สังคมทุกคนตามทันแล้วโว้ย ตามทันพวกเองแล้วโว้ย ผมขอเท้าความลำดับชั้นของเวลาที่เกิดขึ้น โครงการรับจำนำข้าวเกิดวันที่ 7 เดือนตุลาคม 2554 พี่น้องฟังช้าๆนะฮะ และพี่น้องจะได้อ๋อเลยว่าอ๋อยิ่งลักษณ์และพรรคเพื่อไทยพวกนี้มันเจ้าเล่ห์พวกเราตามทันแล้ว โครงการนี้เริ่มต้น 7 ตุลาคมปี 54 ประมาณเดือนเมษาปปช.เคยมีหนังสือเตือนไปยังรัฐบาลยิ่งลักษณ์ว่าโครงการนี้ มันมีการโกงเยอะนะ คุณต้องดูแลให้ดีนะคุณอย่าปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตนะ เดือนตุลาคมปี 55 พี่น้องครับ พรรคการเมืองใหม่ โดยท่านสมศักดิ์โกไสยสุข ได้ทำหนังสือร้องเรียนไปที่ปปช.ว่าโครงการนี้มีการทุจริตให้ปปช.มีการสอบสวนนั่นคือเดือนตุลาคมปี 55 ต่อมาเดือนพฤศจิกายนปี 55 พี่น้องฟังช้าๆจะได้เห็นภาพว่าสิ่งที่ยิ่งลักษณ์กล่าวหาปปช.ว่าใช้เวลาแค่ 21 วันไม่ได้ให้ความเป็นธรรมนั้นมันจริงหรือไม่ เดือนพฤศจิกายนปี 55 องค์การต่อต้านคอร์รัปชัน ก็ร้องเรียนไปยังปปช.ว่าโครงการนี้มันมีการทุจริตเกิดขึ้น หลังจากนั้นเดือนธันวาคม ผมเป็นคนร้องเรียนต่อปปช.ว่า โครงการนี้ นอกจากมันทุจริตทุกขั้นตอนแล้ว การระบายค่าแบบ G2G มันก็ยังโกงด้วย มันไม่ได้ระบายค่าแบบ G2G จริง มันเป็นการขายเอื้อให้กับผู้ใกล้ชิดและเอาเงินมาแบ่งกันซึ่งผมเป็นคนร้องเรียนตอนเดือนธันวาคมปี 55 พี่น้องที่รักทุกท่านครับฟังช้าๆไปเรื่อยๆจะได้เห็นภาพและจะได้เป็นคำตอบให้พวกเราช่วยกันไปอธิบายให้กับพี่น้องประชาชนว่าสิ่งที่ยิ่งลักษณ์เรียกร้องความเป็นธรรม สิ่งที่ยิ่งลักษณ์บอกว่าปปช.เร่งรีบถือว่ากระบวนการนี้เรียกว่าเจ้าเล่ห์ของยิ่งลักษณ์ชินวัตรและพรรคเพื่อไทย เดือนมิถุนายนปี 56 พี่น้องผ่านมาได้ประมาณ 5-6 เดือน ในช่วงนั้นน่ะเราก็เรียกร้องปปช.มาตลอดว่าปปช.ต้องเร่งดำเนินการ ประเทศชาติเสียหายแล้ว เดือนมิถุนายนปี 56 ผมไปร้องปปช.อีกครั้งหนึ่งเป็นกรณีที่2ไอตอนเดือนธันวาคมผมร้องกรณีขายข้าวแบบ G2G แต่ตอนเดือนมิถุนาปี 56 ผมร้องบอกว่ารัฐบาลชุดนี้ แอบขายข้าวราคาถูกให้ผู้ใกล้ชิด ราคาตันละ 5,700 บาท และไปขายต่อเองราคา 12,000 บาทกำไรต้อง 63,000 ได้เงินกำไรมากกว่าที่รัฐบาลได้รับ พวกพ่อค้าที่ใกล้ชิดรัฐบาล ได้เงินกำไรตันละ 6,300 บาท แต่รัฐบาลได้เงินเข้ารัฐบาลแค่ตันละ 5,700 บาทนั่นคือเดือนมิถุนายนปี 56 หลังจากนั้นมา1เดือน เดือนกรกฎาคมปี 56 ท่านกล้านรงค์จันทิก ได้ออกมาแถลงกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศหลังจากที่ถูกกระแสสังคมว่าทำไมปปช.ทำงานช้าจัง ทำไมจนป่านนี้ครึ่งปีกว่าแล้วไม่มีอะไรคืบหน้า วันนั้น ท่านกล้านรงค์จันทิกได้ออกมาพูดกับคนไทยทั้งประเทศว่าขณะนี้ โครงการตรวจสอบของปปช.ตรวจสอบไปคืบหน้ามาก และปปช.จะดำเนินการตรวจสอบทั้งสองกรณี คือ 1 กรณีทุจริตการระบายข้าว และอันที่สองคือภาพรวมของโครงการรับจำนำข้าวทั้งหมด นี่คือที่ท่านกล้านรงค์จันทิกออกมาแถลงตอนเดือนกรกฎาคมปี 56 พี่น้องที่รักทุกท่านครับ หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปอีกประมาณ 5 เดือน ตอนเดือนธันวาคมปี 56 ท่านวิชามหาคุณ ท่านได้ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการว่าการระบายข้าวแบบ G2G ของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร บทพิสูจน์ออกมาแล้วว่ามีการทุจริตจริงฮะ ย้ำนะครับพี่น้อง เดือนธันวาคมปี 56 ท่านวิชามหาคุณ ได้ออกมาแถลงยืนยันชัดเจนว่าการระบายข้าวแบบ G2G มีการทุจริตจริง เป็นการขายให้กับบริษัทผู้ใกล้ชิดรัฐบาลในราคาถูกๆที่อ้างว่าจะส่งออกไปประเทศจีนส่งออกไม่จริง เพราะจากการตรวจสอบประมาณ2 ปี บอกว่าการขายข้าว G2G ไปจีนมีทั้งสิ้น 4,800,000 ตัน แต่ท่านวิชาตรวจสอบพบว่า ข้าวส่งออกไปจีนมีแค่ 375,000 ตัน ข้าวอีก 4 ล้านกว่าตันนั้นวนเวียนอยู่ในประเทศ วันนั้นท่านวิชาเลยบอกว่า G2G ที่คุณอ้างว่าเป็นการระบายนั้นมันไม่เป็นความจริงมันมีการทุจริตเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมปี 56 พี่น้องฟังช้าๆนะครับ เราจะได้ตามได้ทันเพราะเรื่องนี้จะเป็นจุดสำคัญอีกไม่กี่วันจากนี้ไป ตอนเดือนธันวาคมปี 56 ที่ท่านวิชาแถลง วันนั้นท่านวิชาบอกว่า ข้อมูลที่แถลงจำเป็นต้องสอบเพิ่มอีก5ชุดหรือ5กลุ่มบุคคล คนคนแรกที่จะต้องสอบคือนายภูมิสารผล ที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ในขณะนั้น 2. ระดับอธิบดีและข้าราชการของกรมการค้าต่างประเทศ 3. บริษัท GSSG Import Export and Corporation ที่อ้างว่ามาทำสัญญาซื้อข้าวแบบ G2G กับรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร 4. ไอ้ปาล์มไอ้โจและคณะ และ 5. บริษัทสยามอินดิก้า ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทผู้ใกล้ชิดและรับผลประโยชน์ณขณะนั้นผมจะบอกแล้วโอ้สงสัยปปช.ท่านจะเล่นเกมอะไรหรือเปล่าจนป่านนี้ยังไม่มีบทสรุปอีกเหรอ เราวิพากษ์วิจารณ์ปปช.หลายรอบ แต่ณเดือนธันวาคมปี 56 หลังจากดำเนินการมาได้ประมาณปีเศษๆแล้วเนี่ย บทสรุปยังไม่มีความคืบหน้า จนกระทั่ง เข้าสู่จุดสำคัญแล้วครับพี่น้อง วันที่ 16 มกราคม ปี 57 ปปช.มีมติ แจ้งข้อกล่าวหา นายบุญทรงเตลิยาภิรมย์ นายภูมิสารผลและพวกรวมทั้งสิ้น 15 คนทุจริตโครงการรับจำนำข้าวโดยเฉพาะการระบายข้าวแบบ G2G ครับพี่น้อง ย้ำให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งว่า หลังจากปปช.สอบมาแล้วประมาณปีเศษๆจนเราบ่นแล้วบ่นอีกวิพากษ์วิจารณ์ปปช.แล้วด่าแล้วด่าอีกจนกระทั่งปปช.มามีบทสรุปในวันที่ 16 เดือนมกราคม ปี 57 ฟังช้าๆนะครับพี่น้องสำคัญนะครับตอนนี้ 16 มกราคมปี 57 ปปช.ชี้มูลแจ้งข้อกล่าวหา นายบุญทรงและคณะ ขณะเดียวกันณวันนั้นปปช.ได้มีมติไต่สวนเพิ่มเติมนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในข้อหาละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือทุจริตต่อการปฏิบัติหน้าที่ในวันนั้นคือวันที่ 16 มกราคมปี 57 ครับพี่น้องครับ ผมเลยจะชี้ให้พี่น้องเห็นว่า แค่บอกว่าจะไต่สวนเพิ่มเติมยิ่งลักษณ์ชินวัตรปปช.สอบมาเป็นปีแล้วปปช.สอบมาเป็นปีขณะพวกเราทำหน้าที่นี้ตรวจสอบเราก็วิพากษ์วิจารณ์ปปช.มาตลอดว่าทำไมปปช.คุณทำงานช้าจัง ฟังต่อนะครับพี่น้อง หลังจาก 16 มกราคมปี 57 ต่อมาคือวันที่ 28 มกราคมปี 57 ผ่านไปอีกประมาณ 10 กว่าวันปปช.เลยบอกว่า มีมติใช้องค์คณะของปปช.ทั้งคณะ ไต่สวนคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรในฐานะ ทุจริตต่อการปฏิบัติหน้าที่ในโครงการรับจำนำข้าว และรวมคดีถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์กรณีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวเข้าด้วยกันในวันที่ 28 มกราคมปี 57 และหลังจากนั้น ต่อมาวันที่ 18 กุมภาพันธ์ปี 57 ห่างมาได้ 21 วัน ปปช.จึงมีมติ แจ้งข้อกล่าวหานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในฐานะ ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือทุจริตต่อการปฏิบัติหน้าที่ในโครงการรับจำนำข้าวคือปล่อยให้มีการโกงของโครงการนี้ พี่น้องที่รักทุกท่านครับ หลังจากมีมติเมื่อวันที่ 18 เดือนกุมภาพันธ์ ปรากฏว่ายิ่งลักษณ์ออกมาโวยวายวันที่ 20 พี่น้องช่วยกันฟังตรงนี้ เดี๋ยวกลับไปบ้านหรือเจอคุณรู้จักจะได้ช่วยกันพูดเยอะๆช่วงนี้ ฟังช้าๆอีกครั้งนะครับ เพราะเราเล่าให้พี่น้องฟังมาเป็นปีแล้วว่าปปช.ทำหน้าที่มาเราวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมช้าจังทำไมช้าจัง เราร้องยิ่งลักษณ์กับบุญทรงพร้อมกันปปช.ชี้มูลบุญทรงแจ้งข้อกล่าวหาบุญทรงวันที่16แล้วมาตั้งคณะองค์คณะเต็มไต่สวนวันที่28มกราคม มีมติ แจ้งข้อกล่าวหาวันที่18กุมภาพันธ์ปี57วันที่20ยิ่งลักษณ์ออกมาโวยวายว่าปปช.ใช้เวลาแค่21วันทำไมเร็วจัง วันนี้เราต้องช่วยกันเคลียร์เลยว่าพี่น้องประชาชนที่รักปปช.เขาสอบมาเป็นปีแล้ว สอบมาเป็นปีแล้วไม่ใช่สอบแค่21วันยิ่งลักษณ์เองจำไว้ด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่ายิ่งลักษณ์กำลังโกหกประชาชนเนื่องจากประชาชนไม่ค่อยเข้าใจเนื่องจากว่าจำนวนวันที่การสอบมันนานมากยิ่งลักษณ์นึกว่าคนไทยโง่นึกว่าคนไทยไม่รู้เรื่องเลยมาบอกคนไทยว่าปปช.สอบตัวเองแค่21วันขอความเห็นใจขอความเป็นธรรมอ้วกแตกครับพี่น้องครับ สรุปแล้วประเด็นนี้เคลียร์นะพี่น้อง เพราะขณะนี้ยิ่งลักษณ์กำลังเอาเรื่องนี้ให้คนเสื้อแดงไปปลุกระดมคนเสื้อแดงบอกว่าปปช.เป็นคนของอำมาตย์ไปสอบยิ่งลักษณ์แค่21วันซึ่งไม่จริงปปช.สอบเรื่องนี้มาเป็นปีแล้วเพียงแต่ว่าของยิ่งลักษณ์เนี่ยนานกว่านายบุญทรงนอกจาก21วันแล้วเนี่ยอาจจะมีเศษวันอื่นๆประมาณสัก10กว่าวัน กินเวลามากกว่านายบุญทรงเท่านั้นเองดังนั้น ทุกคนต้องจำนะว่าถ้ายิ่งลักษณ์พูดอย่างนี้เราบอกยิ่งลักษณ์โกหกประชาชนประชาชนไม่ได้โง่นะโว้ย ที่ผมจำเป็นต้องเอาเรื่องนี้มาย้ำเยอะๆเพราะว่าพวกนี้กำลังไปปลุกปั่นประชาชน ผมบอกเลยว่าถ้าคุณแน่จริง คุณเอาหลักฐานมาโชว์แค่นี้เองว่า โครงการจำนำข้าวการระบายข้าวพวกคุณไม่ได้โกง คุณเอาหลักฐานมาโชว์มันก็จบ และยิ่งลักษณ์ก็เอาหลักฐานมาโชว์ว่าสั่งการตำหนิติเตียนดำเนินการอย่างเฉียบขาดเรียบร้อยแล้วมีการลงโทษเรียบร้อยแล้วว่าไม่ได้ปล่อยปละละเลย แต่ยิ่งลักษณ์ไม่ได้ดำเนินการเรื่องนี้ยิ่งลักษณ์มีแต่ขอความเป็นธรรมขอความเป็นธรรมขอความเป็นธรรมขอเสียงโห่เลยครับพี่น้องครับ แค่นั้นยังไม่พอพี่น้องปปช.บอกคุณยิ่งลักษณ์ หลังจากมีมติแจ้งข้อกล่าวหาวันที่18กุมภาพันธ์ปปช.บอกว่า27กุมภาพันธ์คุณยิ่งลักษณ์มารับทราบข้อกล่าวหา ถ้าพี่น้องจำได้ช่วงนั้นยิ่งลักษณ์ไปตรวจทางเหนือตรวจอีสาน วันที่27กุมภาพันธ์ให้ทนายความมา แล้วก็หลังจากให้ทนายความมาปั๊บปปช.บอกว่าไม่เป็นไรทนายความมาก็ได้ แต่คุณยิ่งลักษณ์ต้องมาชี้แจงข้อกล่าวหาภายในเวลา15วัน ครั้งแรกให้15วันฮะ ถ้านับ15วันจากวันที่28กุมภาพันธ์ตกวันที่14เดือน มีนาคม ใกล้แล้วนะฮะ14มีนาคมปรากฏว่าเมื่อถึงใกล้14มีนาคมคุณยิ่งลักษณ์ก็มัวไปเที่ยวมัวไปแต่ละแต่แต่อยู่เลยพี่น้องไม่เคยสนใจมาชี้แจงข้อกล่าวหา ให้ทนายความมาขอเลื่อนเวลาต่ออีก45วันนับจากวันที่14เดือนมีนาคมปปช.เขาก็อ้างว่า เขาให้โอกาสคุณยิ่งลักษณ์ในฐานะนายกรัฐมนตรี45วันที่จะเพิ่มออกไปมันนานเกินไปปปช.บอกว่าให้เพิ่มอีก15วัน ถ้าเพิ่มอีก15วันรวมของเก่า15วันกลายเป็น30วัน แต่15วันมันตกวันที่29เดือนมีนาคมมันเป็นวันเสาร์เขาเลยเลื่อนให้มาเป็นวันจันทร์คือวันนี้ วันที่31เดือนมีนาคมเท่ากับว่ายิ่งลักษณ์ได้เวลาทั้งสิ้น32วันน่าจะเพียงพอต่อการชี้แจงครับพี่น้อง แต่ปรากฏว่า พรรคเพื่อไทยยิ่งลักษณ์ระบอบทักษิณมันเจ้าเล่ห์ มันไม่เคยเอาข้อเท็จจริงมาเถียงเอาเอกสารมาโชว์ว่าไม่ได้โกง ไม่ได้ละเว้นปฏิบัติหน้าที่มันพยายามปล่อยข่าวว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมมาบอกว่าเอกสารที่ปปช.ให้ไปมีแค่49หน้า พี่น้องคงเคยได้ยินนะเพราะคุณยิ่งลักษณ์ออกมาบอกโอ้ยพี่น้องประชาชนเห็นใจดิฉันเถิดค่ะขาดิฉันก็กระเพกกระเพกดิฉันได้เอกสารแค่49หน้า ปรากฏว่าปปช.เขาก็บอกว่าไอ้เอกสาร49หน้ามันเป็นใบปะหน้าไส้ในเนี่ยมันเป็นเอกสารของทางราชการทั้งหมดคุณยิ่งลักษณ์คุณเป็นนายกคุณมีเอกสารพวกนี้หมดเรียบร้อยแล้ว เจอปปช.ตอบอย่างนี้ยิ่งลักษณ์ก็หงายเก๋งเพราะประชาชนรู้ทันแล้วว่าไอ้49หน้านั้นเอกรายละเอียดรัฐบาลมันมีทั้งหมดเรียบร้อยแล้วครับแต่มันมาโกหกประชาชนครับพี่น้องครับ แต่ผมเชื่อว่า หลังๆปปช.เขารำคาญ อ้าวไอ้ทนายความเองอยากจะถ่ายเอกสารก็ถ่ายไป ปรากฏว่ามันถ่ายเอกสารไปได้280หน้า เมื่อถ่ายเอกสารประมาณสักวันที่27เดือนมีนาคมได้280หน้ายิ่งลักษณ์มาออกลวดลายเลยพี่น้อง ยิ่งลักษณ์ออกมาอ้อนประชาชนบอกว่าโอ้ยปปช.เนี่ยให้เอกสารมา280หน้า มีเวลาแค่3วันจะต้องมาชี้แจงวันที่31มันอ่านไม่ทันปปช.เขาบอกว่าไอ้เอกสารพวกนี้คุณมีอยู่แล้ว มันเป็นมติคณะรัฐมนตรีคุณก็มีอยู่แล้ว มันเป็นคำแถลงนโยบายของทางรัฐบาลคุณก็มีอยู่แล้ว เอกสารของปปช.เองหรือเอกสารของสตง.เองคุณก็มีอยู่แล้วมันไม่มีผลต่อรูปคดีคุณอย่ามาบิดเบือนตอหลดตอแหลเลยคุณยิ่งลักษณ์เอ๋ย ดังนั้นปปช.ก็เลยบอกว่า งั้นยังไงก็แล้วแต่คุณจะต้องมาชี้แจงภายในวันนี้คือวันที่31เดือนมีนาคมวันนี้เท่านั้น พี่น้องครับโอ้มีเรื่องอยากจะเล่าเยอะเลยปรากฏว่าเหลือเวลาอีก3 นาทีเล่าสั้นๆอย่างนี้อีกนิดหนึ่งพี่น้อง สรุปแล้วคือยิ่งลักษณ์พยายามกล่าวหาปปช.อย่างเช่นบอกปปช.ทำไมไม่ตั้งอนุกรรมการขึ้นมาตรวจสอบอยู่ๆใช้คณะชุดใหญ่เลยปปช.เคลียร์ประเด็นนี้ได้ดีมากว่าเนื่องจากยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรี ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเขาต้องใช้คณะกรรมการชุดใหญ่ของปปช.ถือว่าเป็นการให้เกียรติ ถ้าไปตั้งเป็นอนุเอาเด็กๆมานั่งซักนายกรัฐมนตรีถือว่าไม่เหมาะสม งั้นสิ่งที่ปปช.ชี้แจงเนี่ยปปช.ได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์อย่างยิ่งช่วยออกเสียงให้กำลังใจปปช.นะครับพี่น้องครับ พี่น้องที่รักทุกท่านครับไม่เป็นไรเดี๋ยววันหน้าเรามาคุยกันต่อเพราะมันจะมีอีกหลายประเด็นที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรขอย้ำนะครับว่า พี่น้องมวลมหาประชาชนคนไทยทั้งประเทศวันนี้เราตาโตเราตื่นแล้วฮะ เราตามพรรคเพื่อไทยยิ่งลักษณ์ชินวัตรและระบอบทักษิณทันสถานการณ์ทั้งหมด พวกนี้ไม่กล้าเอาข้อเท็จจริงมาต่อสู้ เอาจุดเล็กๆน้อยๆเอาแท็กติกมาต่อสู้พยายามปลุกระดมมวลชนบอกว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ได้รับความเป็นธรรม กระบวนการต่างๆของปปช.ทำด้วยความเร่งรีบแต่ถ้าพี่น้องฟังที่ผมเล่ามาทั้งหมดไล่มาทั้งหมดปปช.ไม่ได้เร่งรีบเพราะปปช.ใช้เวลามาเป็นปีเท่ากับคุณยิ่งลักษณ์ได้รับความเป็นธรรมอย่างเต็มที่แต่คุณมาโกหกมวลมหาประชาชนวันนี้คนรู้ทันคนหมดทุกคนเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนี้ไปแล้วต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะผมเชื่อวันต่อวันจากนี้ไปจะมีข้อมูลของปปช.ออกมาเรื่อยๆเมื่อมีข้อมูลของปปช.ออกมาเรื่อยๆทางฝั่งยิ่งลักษณ์และพรรคเพื่อไทยก็จะมาดิสเครดิตและผมย้ำนะครับว่าเราต้องตามให้ทันประเด็นข้อเท็จจริงเราไม่กลัวสาระเราไม่กลัวแต่ไอ้พวกนี้มันชอบบิดเบือนเราจึงจำเป็นต้องเอาข้อเท็จจริงมาชี้แจงมวลมหาประชาชนให้ทุกคนได้รับรู้และสุดท้ายผมเชื่อว่าถ้าเราตามสถานการณ์ทัน มันพยายามบิดเบือนว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม มันพยายามบิดเบือนว่าเร่งรีบรวบลัดตัดตอนวันนี้เรารู้เรื่องทั้งหมดแล้วเราช่วยกันพูดแล้วเราช่วยกันอธิบายทุกคนตื่นมาแล้วทุกคนตามทันอย่างน้อยยิ่งลักษณ์คุณเอ๋ยคุกคุกคุกแน่นอนครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
เอาละครับปรบมือให้คุณหมอวรงค์ เดชกิจวิกรมครับ